คลิปนี้นะครับก็จะมาอธิบายกฎของเบย์แบบภาษามนุษย์ให้ฟังนะครับ เรื่องมันมีอยู่ว่านะตอนเราเรียนความน่าจะเป็นเนี่ยนะครับ สมมุติมีเหตุการณ์2เหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันนะนึกภาพเหตุการณ์2เหตุการณ์ต่อเนื่องกันแล้วก็เหตุการณ์ที่1ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีผลต่อเหตุการณ์ที่2ใช่ไหมครับ สมมุติว่าเหตุการณ์ที่1ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับชื่อว่าเหตุการณ์ A นะแต่ถ้าเกิดมันไม่เกิดนะครับเราก็จะเรียกว่า A prime นะคราวนี้ถ้าเกิด A เกิดแล้วเนี่ย B เกิดขึ้นตามมานะครับการเขียน ตัวไดอะแกรมก็ต้องเขียนแบบนี้เนาะ คราวนี้ อันนี้คือ A ไม่ได้เกิด B ไม่ได้เกิดนะ แล้วก็ถ้าเกิด A ไม่ได้เกิดแล้ว B เกิด เหตุการณ์ B เกิดกับอันนี้ไม่ได้เกิดนะครับก็คือเราจะเขียนลักษณะแบบนี้นะ คราวนี้ถ้าเหตุการณ์2เหตุการณ์นี้มันเป็นแบบสิ่งที่เรียกว่า dependent ก็คือเกี่ยวข้องกันเนี่ย ผลกระทบเนี่ยมันจะทำให้ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์หลังเนี่ยมันเปลี่ยนนะครับ อย่างเงี้ยเราก็จะเรียกว่าเป็นแบบ conditional prob ใช่ไหมก็คือแบบมีเงื่อนไขนะครับ ถ้าเกิดเรากำหนดให้นะครับโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ A เป็น PA นะครับโอกาสที่จะไม่เกิด A เป็น PA prime ก็เขียนแบบนี้ คราวนี้ถ้าเหตุการณ์ A เกิดขึ้นนะครับแล้ว B เกิดตามมาเนี่ยเราจะเขียนแบบนี้ครับ P เหตุการณ์ B ถ้าเกิด A เกิดขึ้นก่อน นะตัวหลังนี้จะเป็นการบอกว่าเนี่ย A เกิดขึ้นปุ๊บแล้ว B เกิดขึ้นตามมานะความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์ B หลังจาก A ก็จะเขียนแบบนี้ เช่นเดียวกันครับเหตุการณ์ที่ B จะไม่เกิดขึ้นถ้า A เกิดขึ้นก่อนเราก็จะเขียนแบบนี้ ด้านล่างก็เช่นเดียวกันนะครับ เหตุการณ์ที่ B จะไม่เกิดถ้า A ไม่ได้เกิดก็จะเขียนแบบนี้นะคราวนี้เหตุการณ์นะครับความน่าจะเป็นที่จะเกิดทั้ง A และ B นะครับก็คือเหมือนกับว่าเอาความน่าจะเป็นของเส้นนี้นะครับคูณกับเส้นนี้ถูกไหมก็จะกลายเป็น ได้เนาะแล้วก็ถ้าเราอยากจะได้ความน่าจะเป็นที่เหตุการณ์ A เกิดขึ้นนะแต่ว่าเหตุการณ์ B ไม่ได้เกิดเนี่ยนะครับ ก็เอาความน่าจะเป็นของเส้นนี้คูณกับเส้นนี้นะครับ โอเค อันที่3นะครับเหตุการณ์ที่ A ไม่ได้เกิดขึ้นแต่ว่าเหตุการณ์ B เกิดขึ้นนะครับก็คือเอาความน่าจะเป็นของเส้นนี้มาคูณต่อเนื่องกันแต่ถ้าเกิดมันเป็นแบบเขาเรียกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันเนี่ยเราจะเอาความน่าจะเป็นมาคูณกันเนาะ ก็จะกลายเป็น แล้วก็อันสุดท้ายนะครับเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นทั้ง A และ B นะครับ ก็ เขียนแบบนี้ โอเค อันนี้คือ tree diagram แบบความสัมพันธ์ระหว่างความน่าจะเป็นของแต่ละเหตุการณ์นะครับ คราวนี้กฎของเบย์ว่ายังไง กฎของเบย์ใช้ในการหาแบบนี้ครับ คือถ้าเรามีเหตุมีความน่าจะเป็นมีตัวเลขอะว่าเอ้ย A ปุ๊บเกิด B เป็นเท่าไหร่มีครบหมดเลยนะ แต่โจทย์เนี่ยนะครับ โจทย์เนี่ยเขาอยากจะได้ หรือว่าเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันก็ได้แล้วแต่เราทำงานอะไรเงี้ยเนาะ สมมติว่าเขาอยากจะได้ว่า อ้าว งั้นถ้าเกิด B เกิดก่อนแล้ว A เกิดขึ้นน่ะ กลับกันเนี่ยเขาถามกลับกัน คืองั้นถ้าเกิด B เกิดขึ้นก่อนแล้วตามด้วย A เนี่ย ความน่าจะเป็นมันจะเป็นเท่าไหร่ นะครับ คือทำไมไม่ถามตัวนี้เนาะนะให้ตัวนี้มาทำไมไม่ถามตัวนี้ ไปถามตัวนี้นะครับ ปัญหาก็จะเกิดขึ้นละถูกปะ เราจะใช้กฎของนายคนนี้ครับมาช่วยในการคำนวณ คราวนี้ก่อนที่จะไป หาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา เขียนความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ B กันก่อนนะ เราค่อยๆดูด้วยกันนะครับ ถ้าฟังคลิปนี้เข้าใจเนี่ย กฎนี้จะง่ายขึ้นเยอะเลยนะ ก็ ความน่าจะเป็นของ B นะครับ เราขอใช้เป็นตัวสีเหลืองแล้วกันเนาะ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ B ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ช่วงด้วยกันใช่ไหมก็คือนี่กับอันนี้นะครับ เนี่ยเห็นป่ะ B เกิด B เกิด ก็คือเกิดจากการเอาอันนี้กับอันนี้มาบวกกันนะครับ เอาติ๊กถูกสีเหลืองมาบวกกัน เราก็จะเขียนได้เป็น P อย่างนี้ใช่ไหมก็คือ B เนี่ยมันเกิดขึ้นได้จาก 2 ลักษณะ ก็คือ A เกิดปุ๊บแล้วตามด้วย B กับ A ไม่ได้เกิดปุ๊บแล้วตามด้วย B นะครับ เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์ B ก็เกิดจากการ2ตัวนี้บวกกันเรียบร้อยนะ ฉะนั้นถ้าเกิดจะเป็นเหตุการณ์ที่ B ไม่ได้เกิดนะครับ มันก็มี 2 วิธี วิธีแรกก็คือเอา 1 มาลบกับ ข้างบนนะครับ เอาเลข1เนี่ยมาลบกับข้างบน หรือไม่ก็เอา 2 ตัวนี้บวกกันนะครับ เอา 2 ตัวสีที่เป็นสีเขียวเข้มเนี่ยมาบวกกัน นะครับ ก็ได้นะได้ 2 วิธีเรียบร้อยครับ คราวนี้ เรามาดูกันว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับ โจทย์ต้องการอย่างนี้ คือกลับกันโจทย์ต้องการว่า ถ้า B เกิดก่อนล่ะ แล้ว A เกิดขึ้นตามมาเนี่ยเป็นเท่าไหร่ งั้นเราก็ต้องสร้างไดอะแกรมใหม่เนาะ สร้างไดอะแกรมใหม่นะครับ ก็คือเราต้องให้ B มันเกิดก่อน โดยเราจะเขียนเป็นแบบนี้ นะครับ B แล้วก็ B prime แล้วคราวนี้เราก็จะยิงไปครับ แล้วตามด้วย A แล้วก็ A prime นะครับ โอเค คราวนี้เราก็ใส่สัญลักษณ์ของความน่าจะเป็นเนาะ ถ้าเกิดแต่ข้างบนเราใช้สีเขียว อันนี้เนี่ยเราก็จะเขียนเป็น PB ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เขียนเป็น P ของ B prime นะ ซึ่งถามว่าตัวเลขได้มาจากไหน ก็ได้มาจากการตัวนี้ที่เราคำนวณมาตั้งแต่ไดอะแกรมด้านบนจากข้อมูลที่โจทย์ให้มาเนาะ แล้วก็ตรงความจะเป็นตัวนี้ครับ ก็คือเหตุการณ์ที่ A จะเกิดขึ้นหลังจาก B เกิดขึ้นก่อนนะนี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการเนาะ เราเห็นละมันอยู่ตรงนี้นั่นเอง อันนี้ก็จะเขียนเป็นเหตุการณ์ที่ A ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ โดยที่ B เกิดขึ้นก่อน อันนี้ก็เขียนให้ครบเนาะ คราวนี้ ตรงนี้เนี่ยนะครับด้านขวาสุดก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ B นะครับเกิดขึ้นพร้อมกับ A ตรงนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ B เกิดขึ้นแต่ A ไม่ได้เกิดขึ้นใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ A เกิดขึ้นแต่ B ไม่ได้เกิด และเหตุการณ์อันสุดท้ายคือไม่ได้เกิดทั้งคู่เลยนะครับ ถ้าเราคิดแบบธรรมดาก่อนนะเราคิดแบบธรรมดาก่อนก็คือเราจะเอาความน่าจะเป็นของตัวนี้กับตัวนี้มาคูณกันถูกป่ะ มาละ เอาเข้าเรื่องเลยกันนะครับถ้าเขียนครบก็ทุกคนน่าจะเขียนเป็นแล้วแหละเนาะเอาเข้าเรื่องเลยกันนะนี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการถูกไหมตั้งแต่ที่เราพูดมาตั้งแต่แรกนะครับว่าเขาอยากจะได้เหตุการณ์นี้ ซึ่งเราก็เอาตัวนี้ครับมาย้ายข้างนะครับมาย้ายฝั่งนะ P ของ A นะครับ เมื่อ B เกิดขึ้นก่อนก็จะเท่ากับ P ของเหตุการณ์ B และเหตุการณ์ A เกิดขึ้นพร้อมๆกันนะครับเกิดขึ้นทั้งคู่ดีกว่าไม่ใช่พร้อมกันเกิดขึ้นทั้งคู่นะครับส่วนด้วย PB ใช่ไหมอันนี้คือเกิดจากการที่เราเอาก้อนนี้ไปย้ายไปหารนะครับแต่ว่าไอ้เลขเหล่านี้นะครับเราจะได้มาจากไหนล่ะเราก็จะได้มาจากนี่ไงสิ่งที่โจทย์ให้มาในด้านบนนะครับ เนี่ยคือโจทย์มันจะให้ ตัวนี้มาแล้วจากตรงนี้ถูกไหมครับคือตัวนี้กับตัวนี้มีค่าเท่ากันนะเขาจะเรียกว่า joint probability ใช่ไหม นะครับ หรือว่าอันนี้กับอันนี้จะมีค่าเท่ากัน คือเราลำดับเหตุการณ์ต่างกันก็จริงนะแต่ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทั้งคู่เนี่ยมันจะต้องเท่ากันนะครับเราก็จะเอาข้อมูลจากข้างบนตัวนี้มาใช้เนาะเนี่ย A กับ B เกิดขึ้นทั้ง2เหตุการณ์เลยก็คือมีค่าเท่ากับเท่านี้ถูกไหมครับเราก็แทนค่าครับ P ของ B given A นะครับคูณกับ PA นะ คราวนี้ PB เอามาจากไหน PB ก็คือให้เอา2ตัวนี้บวกกัน ใช่ไหมครับหรือไม่ก็เอามาจากตัวนี้ที่เราเขียนมาแล้วนะเพราะว่าเรารู้ไงไอ้ค่าพวกนี้เรารู้เพราะโจทย์มันให้มา เราจึงต้องเอาพวกนี้มาใช้นะครับเนี่ยก็เอามาแทนค่า เดี๋ยวขอโยกมาตรงนี้แล้วกันครับจะได้ เห็นว่ามันมายังไงเนาะขีดยาวๆเลยครับ อย่างนี้ เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นครับเนี่ยคือกฎของเบย์นะพิสูจน์แบบให้เห็นไดอะแกรมง่ายๆแล้วกันนะจะได้ไม่จำสูตรอย่างเดียวนะครับนะคือย้ำว่าข้างบนเนี่ยคือข้อมูลที่โจทย์ให้มาแต่ข้างล่างเนี่ยคือสิ่งที่มันถามนะครับ ทำไมไม่ถามสิ่งที่มันให้นะเพราะฉะนั้นครับเรียบร้อยแล้วครับนี่คือที่มาของมันนะฉะนั้นเดี๋ยวมาเข้าสู่ part ของหลักการจำนะครับก็ง่ายๆเลยถ้าเกิดเขาอยากได้ A เมื่อ B เกิดขึ้นก่อน เราก็แค่สลับตัวแปรใช่ไหมครับเนี่ย A อยู่หน้า B เราสลับตัวแปรเป็น B เกิดขึ้นก่อน A เอ้ยไม่ใช่ B อยู่ข้างหน้า A อันนี้คือ A เกิดขึ้นก่อนเนาะก็ตัวหลังเป็นอะไรตัวหลังตัวเนี้ยจะต้องคูณตัวนั้นนะครับ อย่างอันนี้เป็น A ใช่ไหมความน่าจะเป็นก็คือเหตุการณ์ A แล้วเราตัวหน้าเนี่ยเรา fix เอาไว้นะครับ อย่างเช่นเราสนใจ B ใช่ไหมสังเกตว่าตัวนี้จะเป็น B ทั้งคู่นะครับ แล้วไปเปลี่ยนตัวหลังเอาให้มันครบอันนี้คือหลักการจำนะเช่นพูดแบบนี้อาจจะงง เช่น ถ้าเราเปลี่ยนชื่อเหตุการณ์ใหม่ เช่น ถ้าอยากจะได้เหตุการณ์ x เมื่อ y เกิดขึ้นก่อนคราวนี้ถ้าจะใช้กฎของ Bayes นะครับ เราก็ทำไงครับ สลับตัวแปรนะครับข้างหลังเป็นตัว x ใช่ไหมความน่าจะเป็นของ x แล้วก็นะครับยึดไว้นะว่าถ้าเกิดข้างหน้าเป็นตัว y เนี่ยนะครับ เราก็จะเขียนเป็น p y given x นะครับคูณกับ px ซึ่งถ้าเราทำบ่อยๆเราจะรู้ว่าตัวนี้กับตัวนี้มันเหมือนกันใช่ไหมแล้วก็เหตุการณ์ที่จะเกิด y ขึ้นอีกเนี่ยมันก็จะมีตอนที่ x ไม่ได้เกิดนะครับ อย่างนี้เนี่ยจำไม่ง่ายเนาะก็คือตัวหน้าเนี่ยยึดเอาไว้นะครับว่า y อยู่ข้างหน้าก็ต้องเป็น y เหมือนเดิม แล้วเราก็จะเปลี่ยนตัวหลังให้มันครบเหตุการณ์นะโอเค อันนี้คือพิสูจน์กฎของเบย์แบบ น่าจะเข้าใจง่ายนะโอเคงั้นสำหรับตัวอย่างโจทย์เดี๋ยวไว้คลิปถัดไปแล้วกันนะครับถ้าเกิดฟังแล้วรู้สึกว่าดีนะฟังแล้วเข้าใจง่ายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ บอกเพื่อนๆด้วยนะว่าเอ้ยมีอะไรดีๆแบบนี้อยู่นะโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ